สุขสันต์วันครบรอบ4 ปีครับ
ขอบคุณนะคะ
แต่งงานกับผมนะครับ แต่งงานกับผมนะครับ
ส้ม เกิดอะไรขึ้นอะ ทำไมแกดื่มหนักขนาดเนี้ย
เยลลี่ แฟนฉันอะ สนใจงานมากกว่าฉันซะอีก วันวันทำแต่งาน กลับบ้านดึกทุกวันเลย นี่ก็ไม่รู้นะว่าทำงานจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอะ ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว
ผู้ชายก็แบบนี้แหละ เชื่อคำพูดอะไรไม่ได้มากหรอก ใครจะจริงใจกับแกเท่าฉันอีกล่ะ ผู้ชายแบบนั้น ถ้าเลิกได้ ก็เลิกเถอะ
จริง แกพูดถูก